กดชีวิตแม้มัน
นะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้แกล้งใคร
เอ้า
เอ้าเอ้าเฮ้ย
โอ้
ไอดิว
โอ้
ไอ้
โอ้ย
โอ้
ไม่ดูหน้าจอไม่ดูได้ ก็คือเอ้า
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ชุบชุบชุบ
ยกูปี้ไม่คือกูโดนเด็กเหี้ยเกรียนได้
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ วันนี้นะฮะพี่มีข่าวดีที่มาแจ้งน้องๆให้ทราบนะครับ Free Fire เนี่ยครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับ ทางด้านของ Free Fire ได้จับมือกับศิลปินระดับโลกอย่างจัสตินบีเบอร์เพื่อฉลองครบรอบ ห้า ปีสุดยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อน้องๆเข้าเกมวันนี้นะครับ น้องๆจะเจอกับภารกิจมากมาย แล้วก็มีทั้ง map ใหม่ แล้วก็โหมดใหม่นะครบรอบ ห้า ปีนะฮะลุยให้สุดมันในทุกสมรภูมิรบนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ห้านะฮะห้าสิงหาคมถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับผมก็มีกิจกรรมมากมาย เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะฮะนี่ฮะรูปแบบแคปซูลนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินรายวันหรือว่ากำจัดศัตรูสามตัวนะครับและเล่น ยี่สิบ นาที น้องๆก็สามารถกดรับโทเค็นได้นะครับสามารถสะสมเอาไปแลกของรางวัลได้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าเราแลกอะไรได้บ้างนะครับนี่อันดับแรกเลยนะมีกระทะนะครับถาวรนะครับนี่ดูเห็นไหม สวยมากนะฮะฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับออกแบบมาแบบ limited ดูไม้เบสด้วยนะฮะมีร้านค้าพิเศษด้วยมุมขวานะครับแต่มันยังล็อกอยู่นะน่าจะเปิดตามวันเวลาเพราะงั้นพวกเราก็อย่าลืมติ๊กแจ้งเตือนซ้ายมือไว้เห็นไหมแจ้งเตือนแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับติ๊กไว้นะครับมาดูชุดชุดแพ็กสเตอร์ลิงนะครับผมสวยมากดูเอฟเฟกต์นี่ของฟรีนะ ของฟรีนะครับโอ้บอกเลยห้ามพลาดเลยสำหรับสาวๆนี่ฮะรถอ๋อบิ๊กฟุตนะครับดูมีแสงสีม่วงๆนะรอบรอบคันเลยนะครับอ่ามาดูทางด้านของแคปซูลสมรภูมินะครับนี่ก็คือมีภารกิจให้เราทำอีกแล้วนะฮะมีภารกิจเหมือนเดิมเล่นครบ สิบห้า นาทีสังหารศัตรูเหมือนเดิมเพื่อแลกรับโทเค็นนะครับด้านขวามือนะก็จะเป็นความคืบหน้าเราสามารถแลกแลกรับ skin ปืนนะฮะรายวันได้นะครับแล้วก็มีโทเค็นให้ด้วยนะนี่ฮะ map ใหม่ที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเป็น map ใหม่ที่น่าสนใจมากๆคือถ้าได้ลงไปเนี่ยเราจะเราจะรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับก็เราสามารถลงไปสำรวจได้นะก็จะมีภารกิจให้ทำเหมือนเดิมอ่าส่วนโซนดำๆเนี่ยพี่ยัง ไม่ได้ไปสำรวจนะฮะอีกประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งพี่ถึงจะไปสำรวจตรงนี้ได้นะครับก็อย่าลืมไปสำรวจนะฮะ พี่บอกเลยถ้าพลาดแล้วนะคือพลาดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดกันดีกว่านะทีเด็ดของเราก็คือแคปซูลฮีโร่นี่เห็นไหมนะครับ แจกจัสตินบีเบอร์ตัวละครศิลปินระดับโลกเลยนะตัวนี้นะฮะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะฉลองครบรอบ ห้า ปี ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับรับตัวละครฟรีนะฮะจัสตินบีเบอร์นะครับและพร้อมคอนเสิร์ตภายในเกมด้วยและยังมีแผนที่ใหม่นะครับ Astro Map นะครับผมหรือว่าสถาบันวิทยาศาสตร์สุดน่าพิศวงนั่นเองมีกิจกรรมมากมายและของรางวัลมากมายรอน้องๆอยู่นะครับอย่าลืมไปเจอกันเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
ยิงถังแดงดิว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 
ไม่ไม่เอายิงมันแก้ยากพี่
ยิงถังแดงเดี๋ยวเองเองเดินเองพาหินเดินไปถังแดง
อ่ะ ไม่มันดู stream ตอนเนี้ย มันดู stream อยู่พี่มันขำพี่ก้าอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ดู มันมันปิดมันปิดเสียงอยู่ปิดเสียงอยู่
แงมันก็ดู stream
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
อ๋อปิดเสียง
เองพาหิน
มีสไตล์
ใช่
พาหินเดินจูงมือกันไปที่ถังแดงเออแล้วพี่จะยิงถังแดงเองก็รีบรีบวิ่งออกมา
นี่เลยพี่ ลงสีเลยพี่เอ็กพี่เอ็กลงสีเลยพี่ลงสีมีถังแดงสองอันอ่ะสามอันอ่ะ
อืม
ดูดูไม่ไม่ดูอ้าว หัวไม่มีคนลงอ่ะดิ
โอ้โห ลงไหนกันหรอครับ เอ้า
ไม่มีพี่
คือแบบว่าตอนนี้ผมจะมาแบกลุงดิวนะครับคือ
มีมีมีน่าจะเบี่ยงมาเห็นป้าบนฟ้า
เขาว่าขโมย
ตีหนึ่ง
ไม่ใช่
มะม่วงหน้าบ้านผมอ่ะเออผมก็เลยต้องเอา
พี่ดิวเรียนอยู่ไหมครับ
มันพูดอะไรวะ
คืน
ไอหินเสียงโคตรเบา
ไอ้ แม่งอย่างเหลี่ยมเลย
ฮะ
เฮ้ยแม่งมันหลอกให้ผมยิงถังแดงแล้วแม่งมันวิ่งมันวิ่งโยกกลับว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้ยซองยาว
เออ
มันต้องจับแล้วซ้องยาว
เฮ ยมีรถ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 จิ๊บมีรถจิ๊บมา เอาเลยเนี่ยต้นเกมเนี่ยอย่าฟาร์มเยอะ
พี่ขับรถขึ้นมาได้ปะ พี่ไปจอดตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวเปิดไมค์บอกก็เปิดไมค์ไม่ได้ปะวะไม่ได้
ไหนวะ
<coughs> พี่เอ็กเนี่ยพี่ไปจอดแถวๆตรงเนี้ยพี่แล้วก็ขับแรงๆอ่ะ ขับแรงๆปุ๊บแล้วพี่ก็กดกระโดดก่อนอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกกดชีวิตแม้มัน
เออ อะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้แกล้งใคร
มา เอ้า
เอ้าเอ้าเฮ้ย
โอ้
ไอ้ดิว
โอ้
ไอ้
โอ้ย
โอ้
ไม่ดูหน้าจอไม่ดูได้ ไม่เคยเอ้า
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ชุบชุบชุบ่
ยกุ๊บซี
ชุบ
โอ้โห
ชุบ มันจะตายชุบ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคน
มันโดนพิษตาย
โอ้ นี่เกือบขิด
โคตรมึนอ่ะ
เฮ้ยใครไปแกล้งไอ้ดิวอย่างนั้นวะ
ไม่เคยไอ้ที่กูกำลังหันหลังมาไม่รู้ว่ามีถังแดงตรงเนี้ยวะ นี่ไง
ถังแดงหมดแล้วถังแดงหมดแล้วไม่เป็นไร
ตรงนี้พี่เอ็กซ์
ล่าเลยล่าเลยเปิดตาล่าเลย
อุ้ย
นี่ไง
อ่าได้
มามามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยมาน้อง ขึ้นขึ้น ขึ้นหมดยังวะ
ไม่เคยกูโดนเด็กเหี้ยเกรียนได้ เราต้องปล่อยให้มันดาวเราก็ไม่ชุบ เป็นวิถีคนดี
เฮ้ยนี่ไงนะกดตาล่ามาแล้วมา สีแดงขึ้นในแมปแล้ว
อะ เฮ้ย
เอ็กโซพี่เอ็กโซ
เฮ้ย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 
พี่เอ็กโซพี่ เดี๋ยวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าไม่คิด ช่วงนี้แบบว่าคนไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกแมปเดี๋ยวตกแมป
เออแต่วงวงมันใหญ่แปลกๆอะ เอ อยิงนี้เนี่ยบนอากาศอะดิว เนี่ยล่มล่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลอยชิวจังวะ
ฮะ
หน้าเราเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
อย่าโคตรจิวอ่ะ
โอ้ยมันลอยชิวจังอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรจิวอ่ะ
เฮ้ยเอาเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตาล่าไว้หนึ่งขอเก็บตาล่าหนึ่งเดี๋ยวมีไอ้วอ
ไม่มี ไอ้เหี้ยปล่อยมือถือปะเนี่ย ไอ้ทรงนี้ปล่อยมือเฮ้ยล้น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 
ใครวะ
มีรถขี่มานี่
ขวามือพี่เอ็กมันลงล่างไปนู่นแล้วอ่ะ ดูเลยพี่ตรง
มาลีล่า
เลยพี่ตามเลยพี่เราตาม เฮ้ยมันรถกระบะพี่ช้ากว่าเราแน่นอน
มันไม่ไหวกับเราหรอกเราแรงกว่าเราแรงกว่า
เรา เฮ้ยพี่เอ็กซ์ซ้ายพี่มันน่าจะถอย
ตายตัวตายตัว
ไอ้เฮ้ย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 
เฮ้ย
เราแวะก่อนเราแวะก่อน
เฮ้ย โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
เออ อ่ะ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวเหี้ย
เอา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 
นี่
โอ้ย
เฮ้ยรถไหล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 
เอาเอ้ยรถไหล
รถไหลรถไหล ไหล
รถไหล
โอ้รถไล่รถไล่นี่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้รถไล่อ่ะ
ไอ้ดิวหลุดไอ้ดิวหลุด
เรียบร้อย
ไอ้รถไล่
เออเราขึ้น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 ไว้ต่อไว้ต่อ
เออรถไล่อ่ะ เฮ้ยหลังหลังครับโกดังครับโหล
เอ้ย มันโบกเลยเหรอพี่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมัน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 แลกของนี่
โอ้
โอ้ตรงนี้มีของ
โอ้ยโดนโดนยี่สิบสี่
เรียบร้อย
ไปต่อไปต่อปล่อยปล่อยไว้ได้ปล่อยไว้ได้แหละไปต่อ
หัวแตกไม่ ปล่อยซึมมา
เพียกเพียกไปนึงเพียก
โอ้ย เฮ้ยรถมาโบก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 วันสงกรานต์วันสงกรานต์ โบกโบกโบกปะแป้งปะแป้งหน่อยเพื่อน
เอ้ยมันขี่รถไปเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวจับโจรให้ครับ
ปะแป้งปะแป้ง
หัวใต้ในพี่หัวใต้ในเพียก
โจรให้ครับปั
เยี่ยม เยี่ยม
งสี่ร้อย
เยี่ยม เยี่ยม
อ่
เฮ้ยเราจะ
เออ
า
ปะแป้งปะแป้ง
โอ้ยมันขี่รถชิวเลยอ่ะ
น่าจะงอมอ่ะเจออย่างเงี้ยน่าจะงอมอ่ะเขาบอกไปไหน
ไป เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมีคนชุบอยู่ข้างนอกว่ะ
ผักกินข้าว
เฮ้ยพี่มันจะขี่รถตัดหน้าให้เราตกแมปพี่ไอเด็กหินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะ
เฮ้ยแม่งไม่ไหวละ
เร็ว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 
ทิ้งมันพี่
ไอ้นี่
อย่ายิงนะยิงรถจี๊ปได้หนุ่ม
ไม่เงยอย่างมึนนะเออมันจะทำให้เราตกแมปเออถ้าเป็นมอไซค์บอกเลยตกอ่ะเรียบร้อยอ่ะไอ้นี่เหลี่ยมนะ
มันอยู่ตู้ชุบแน่นอนแถวเนี้ย
เดี๋ยวผมเปิด
เดี๋ยวผมแลกให้
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
ผมมีแต่
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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 มันจะไปชุบ
เออไปไปเลย
ขึ้นมา
เอาเลยพี่
ฆ่ามัน
อ่าไอ้นี่จบแล้ว
เออเออไอ้หนุ่มจะตาขาดนะอย่างเงี้ย ตาขาดละ
เฮ้ยมันน่าจะคิดว่าเอาตัวเดียวนะเว้ยเดี๋ยวเราจะ surprise motherfucker ใส่มันนะ
เออขโมยกางเกงในดิวไปได้
surprise motherfucker เออ
ไอ้หนีไปไหนไอ้หนุ่ม
ร้อย
หนุ่มหนีไปไหน
อ่า
ตาย
ผมไปดูมามันลงดาวน์โหลด
เติงเติงเติง
เอา
สะดุดได้
เติง
เอา
แต่
เติง
ต่อ
ดูแล้วผมพี่นะครับพี่เอ็กซ์
น้องๆเอาวิธีนี้ไปเก็บแต้มนะ
ไอพี่
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะอย่าไว้นะ
เร็ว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  ไปแลกเอ
โอ้ย
อใครสะกิดวะ
เอ้ยบนเขาพี่
เกินไปวะ
เรียบร้อย
จะตาขาดอย่างเงี้ย
อืม อยู่ไหนอ่ะ
ร้อย บางอาจยิงรถค่ะ
นี่ไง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  ไอ้
อ้าว
อ่าเป็นไงอ่ะโดนดิ
เตียบ
เร็ว ไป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 พร้อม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 
เอ็กเอ็กเอ็กทิ้งมันนอกวงเลยพี่เอ็กเอ็กทิ้งมันนอกวงเลยพี่ไม่ต้องรับมัน
ฮะทิ้งใครก็มาครบไปเยอะเหรอสี่คนอ่ะ
ใช่พี่เรามาครบแล้วพี่เอ็ก
เอ้าครบยัง
พี่ครบแล้วพี่ครบแล้วไปเลย
ไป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 
ปล่อยแม่งตายเลยปล่อยไป
แรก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 
เร็ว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 มันตามทันเฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวมันตามทัน
เร็วเร็วเร็ว อ้าวเฮ้ยอยู่ใกล้ๆเอา
ไปไปไป
มาเร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลยครบแล้วพี่ครบแล้วครบแล้วไปเลย
ไปเลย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 
เอาไปเลยเหรอ เอาครบยังไอหินที่ไหนไอ้หิน มาเร็ว ไอหินมันไปไหนเนี่ย
เออ
เร็ว
เนี่ยเอ้ยใครเจออ่ะใครเจอน่าจะงอมอ่ะบอกเลยอ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะ
แหว
ไม่ใช่เห็นตัวเดียวจุดอ่ะไม่อยู่ดีสี่ตัว
ว เฮ้ยมันมาดักเราว่ะมาดักเราว่ะมาดักเราว่ะ
งงกัน
บนโรงพยาบาล
เฮ้ยพี่พี่พี่
อยู่บนโรงพยาบาลเลย
พี่ถ้ามันมีตัวเราตายเนี่ย
ไม่มีรถรถมันอืดรถมันอืด มอเตอร์
โอ้
หนักไอ้
เสื่อม
รถ
เนี่ยพี่
เอ้ยเป็นอันตรายมากเลยเป็นอันตรายจัดอ่ะ
ไปเคลียร์ให้เวลาสามวิ
ฮะ
ลงไปเคลียร์มัน
ไป มันโดนละจังหวะเนี้ย
วิ่งกระโดดกับระเบิดตายคู่ในเหี้ยไม่เอานะ
มันอยู่ไหนวะพี่
นี่นี่ฝั่งนี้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 โดนล้มโดนล้มโดนล้ม
ไป
ตาย
ต้องเรียบร้อย ฮะคนละตัวแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ไปไปไป
ขึ้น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 
โอ้ยรุนไล่รุนไล่รุนไล่นี่
รถจิ๊บนี่
ไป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 
โอ้เก็บแต้มมันกูบอกเลยเนี่ย
โอ้พี่วงไปลง ไอ้วงเหมือนแข่งเลยว่ะ
เลี้ยงหน้าเราเลยพี่
เฮ้ยเอาเอาเอาเคลียร์ลงเคลียร์ลงไปเคลียร์ตีหนึ่ง
ลงมาเลย เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เอามันเอามันเอามัน
เรียบร้อยตาย
จะเอายา
ว้าว
ดาว
ไม่ได้คิว
เออ
โอ้ยพี่ข้างล่างข้างล่างดาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
สวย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 จัด
ใครเก็บของวะ โอ้โหเฮ้ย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 
ชุบได้พี่ชุบได้ ไม่มีใครชุบเลย ไม่มีใครชุบเลย
เฮ้ยมามาลงมา เฮ้ยหินยิงดาวแล้ว
บ้านเราหนึ่งบนบ้านเรา
เฮ้ยปล่อยมาชุบกันเจ้าคิวเจ้าคิวปล่อยมาชุบกัน เปิ้ล
เฮ้ยซ้ายมือ
อ่ะ
ซ้ายมือ airdrop ยิงให้พี่หน่อย ไอ้วอลหมด
นี่เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้
สวย
ผมอ้อมแล้วพี่เอ็กซ์ผมอ้อมละอันนี้หัวแตก
เอามันก่อนเอามันก่อนเลย
เจ็ดสิบ หกสิบ
เอ้ยเอ้
ดาว
ยเอ้ย
สวย
อ้าวเป็นไรตายหรอ
ชนชน
พี่เอ็กซ์ข้างล่างพี่เอ็กซ์
อ้าว
ไม่มีไอ้วอลทุกลูกหมดไอ้วอลหมด
มีสิทธิ์ก็แต่งได้ครับ
พี่เอ็กซ์จะมาพี่เอ็กซ์ไป
เจ็บมาก กูก็เจ็บเหมือนกันนะน้องใจเย็น
โอ้ตัวข้างล่าง
พี่เอ็กซ์ผมมารับแล้วพี่เอ็กซ์
โอ้ยดาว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 
ไปไป รีบเคลียร์เดี๋ยวเขาวงไม่ได้
มีตัว รถหนู
มีตัวเดียวมั้งเนี่ยพี่น่าจะตัวเดียวนะตัวเดียว
รถแตกรถแตกรถแตกยิงมันหกสิบดาวไอ้เหี้ยขับรถเป็นเด็กแว้นเลยไง
ร้อย
รถแตกซะเอ้ยมีตัวมีตัวอีกมีตัวตรงมาร์กดาว
เอ้ย
เฮ้ยเหลือยี่สิบคนนะไอ้ดิว
พี่พี่ซ้ายมีตัวพี่เห็นป้าหันไปเห็นอ่ะมันโดนกดนะเว้ยซ้ายอ่ะเฮ้ยเฮียวงมาวงมาวงมา
เห็นละ
เออพี่เอ็กซ์ขึ้นเลยพี่เอ็กซ์ผมเจอตัวพี่เอ็กซ์
เร็ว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  ไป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 
ซ้ายเลยพี่เอ็กซ์ซ้ายเลย เรียบร้อยแล้วล่ะ
สายสายอีกสายอีกสายมีสายมีข้างกำแพง
นี่ โอ้
ไอ้โดนโดนโดนเดี๋ยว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 โคบให้เดี๋ยวโคบให้
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ชนหนึ่งพี่ชนหนึ่ง
โคบไม่ได้ตรงนั้นอ่ะไกลเกิน
เอารถออกมารถกลับมารถกลับมา
หมดพี่หมดหมดหมด
บ้านไม้ลงรถมีปะเนี่ย
มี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 เอาโหแม่งเอ้ย ข้างหน้าพี่มีนะ
มีมีบ้านไม้มีบ้านไม้มีบ้านไม้มีตัวนึง หลูบ้านไม้มีตัวนึงหลู นั่นด้วยดิอันนี้เปิดคนดูคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย
อืมกดเข้าห้องให้ทันนะน้องๆเฮ้ยยิงกันเยอะนะกูยิงแค่สามคิววะ
ผมก็ได้นะ
แม่งเอ้ยใครวะได้เยอะเนี่ยเฮ้ย
ได้หก ผมได้หกไม่ไม่ผมเพิ่งได้ตัวยิงฟรีไกลๆอ่ะ
โอ้รถอืด
ตอนแรกได้แค่สาม
เฮ้ยรถรถไปเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์หมดเลย
แล้วปล่อยโดนให้ ไอ้ยมันบวกกันโซนนู้นบวกกันโซนนู้น ไอ้ยบนหัวผมมี
ข้างล่างมีข้างล่างมี
บนหัวบนหัว โอ้ยเฮียจะตาย ไอ้เฮียเอ้ยซ้ายเต็มเลย อันนี้อันนี้เหลี่ยม
จุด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 หลังบ้านหลังบ้านหลังห้องน้ำเดียวไม่เห็นซ้ายมือ
โอ้โห ผมโดนหลังไม่ได้ยินเสียง
ไอ้ตัวนี้จะตายตัวจุดจะตายโคตรเจ็บเลย
เฮ้ยชูได้ไหมชูเพื่อนได้ไหม
เอ้ามันเป็นไรดาว
เจอพี่
ในหินยิงดาว ดาว
เฮ้ยพลาดไปได้นะ
อยู่กับผมตัวนึงอะโหลหันมาช่วยดิ เม็ดเดียวเลยโหลพี่เอ็กซ์ยิงได้พี่เอ็กซ์เม็ดเดียวเลยมั้งน่ะโอ้โหไม่เปิดคูโน่ทัน
พี่
เชี่ยเปิดคูโน่ทันไอ้คูก้าโถมมาเลยหันยัดซ้ายดิมันนี้มันจะตายแล้ว ยัดมันเหลือจะตายแล้ว พันยาเต็มแล้วมั้งตอนนี้ โอ้ยของกูเยอะจังวะ
เล็งอยู่
เพราะมันตกเข่าตายไปว่าไอ้ตัวเนี้ย เอาไม่ใช่นี่หว่าหญิงดาว แม่งเงยกระโดดไปกระต่ายเลยแม่ง โคตรน่าสวนจัด
โคตรแม่น หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำตัวเดียวเลย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
นั่นแหละ หน้าดิวหน้าดิวหน้าดิว
ห้องน้ำห้องน้ำ
เจ็บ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 
เฮ้ย ผมรู้แล้วพี่ยิงขามันยิงขามันยิงขามัน
โดนไปสามร้อยโดนไปสามร้อย
นี่ไง
โอเค อืม
อ๋อ
เฮ้ยแชมป์สามเกมติดเลยวะ
บอกแล้วครับ ไม่แรงไม่หมด
เรียกกระสุนลูกซองจะหมด ไม่ <laughs> เป็นไรยิงไม่ทันน้องหรอก ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับนิคมครับ
จ้ะผมขอเปลี่ยนซองก่อน
แปดแปดแปดสองสิบหก ยี่สิบหกคิว